อ่ะ อ่าแม่แม่ อ่ะสวัสดีค่ะ ล้างออกแล้ว โอ้โห ล่าสุด เพจโดนเตือน นะคะ แล้วเราก็ทำการยื่นอุทธรณ์ไปแล้วแต่ก็ ไม่ผ่านอยู่ดี เมื่อวานฮานอยเข้าสามตัวแค่เนี้ย เออแล้วก็โพสต์เนาะโพสต์หน้าเพจปกติ เออ ตามตามภาษาไป เออแหนแต่สังเกตนะเวลา สามตัวแล้วก็ไปโพสต์หน้าเพจทีไรดิฉันโดนตลอดเลยเพจโดนเตือนโดนอ่า เพจติดติดแดงตลอด ล่าสุดก็ โดนปิดกั้นการมองเห็นขั้นขีดสูงสุดแล้วจะรอดหรือไม่ เดี๋ยวรอดู อ่าเพจเจ๊ฟองเบียร์แปดแปดแปดอะค่ะเพจหลัก อ่ะ หวัดดีค่ะแม่หวัดดีฮานอยออกแล้วจ้าแม่ล่าง ฮานอยล่างออก เดี๋ยวรอลุ้นบนกัน คงจะไม่สามตัวแบบเมื่อวานหรอกโอ้ถ้ามาอีกก็ โดนปิดเพจพอดีเลยมั้ง อืม ล่างออกอ่าห้าหกค่ะ ล่างออกห้าหก อ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ยตลอดเลย อ่ะ อ่ะใครเข้ามาแล้วขอคนละหนึ่งแชร์นะคะขอขอคนละหนึ่งแชร์แค่นี้พอ นะคะเพราะว่าเพจ โดนปิดกั้นแล้วก็ อยากให้ทุกคนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะคะเป็นการอ่า เปิดการมองเห็น อ่ะใครเชียร์บน แต่ล่างออกแล้วค่ะล่างออกห้าหกเมื่อวาน ออกสี่สี่ สองหกเจ็ด เอาสิวันนี้บนจะเกิดปาฏิหาริย์หรือเปล่า ลุ้นบนค่ะเจลุ้นบนแล้ววันนี้มีลาวด้วย ลาวล่าสุดก็ เกือบเกือบจะปาฏิหาริย์เนาะแม่เนาะ เกือบจะปาฏิหาริย์แล้วแหละ อืม ลาวล่าสุดเราฟันที่สี่ แล้วก็ออกสี่หนึ่ง แต่สามตัวนี้สิคือ อือหือคืออีกแค่นิดเดียวแหละเนาะลมพัดลมเพอีกแค่แบบ เออแค่ถอนหายใจแค่นี้อีกนิดเดียวเองสามเราอ่างวดที่แล้วเราให้สามสี่ศูนย์แล้วมันออกสามสามสี่หนึ่งคือแค่อีกนิดเดียวคือแบบโอ้โห เนาะแค่ถอนหายใจอีกนิดเดียวก็กระเถิบไปและเลขเพิ่มอีกแค่นิดเดียวเองโห อ่ะ สวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ เดี๋ยวลุ้นบนเดี๋ยวลุ้นบน ถ้าไม่มาก็ ก็คือไม่มานะคะไม่มาไม่มาก็คือไม่มาแต่อ่านไม่แน่ก็ ลองตามฮานอยวีดู เผื่ออาจจะฟุกมา มาหน่อยนะแม่วันนี้โอ้โหจริงๆแล้วมันน่าเสียดายพูดถึงอ่ะไอออกไม่เข้าเลยก็คืออ่ะไม่เข้าก็คือไม่เข้าแล้วก็เออโอเค มันไม่เข้าเออทำใจว่ามันไม่เข้าแต่เมื่อวานเนี้ยมันอือหือเอ้ยเมื่อเมื่อวันพุธ อืมมันค้างคาใจมันจะเข้ามันก็ไม่เข้ามันเฉียดราวเจ๊เฉียดสามตัวทุกมันเฉียดสามตัวตลอด อย่างเงี้ยแหละ เนี่ยมันค้างคาใจตั้งแต่วันพุธเลยเนี่ย เสียดายแบบเสียดายไม่หายนะคะ อ่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ อ่ะขอคนละแชร์เดียวนะคะเพจ โดนเตือนแล้วนะคะ โดนเตือน อ่าผิด กฎ Facebook นะคะ อ่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแม่สวัสดีค่ะ ผิดกฎมาตรฐานนะคะ ชุมชน Facebook <coughs> เดี๋ยวลุ้นบน เดี๋ยวฮานอยเราลุ้นบนกัน นะคะ เออนั่นแหละค่ะ ก็คือถ้ามันไม่มาเลยมันไม่เข้าเลยเออใช่อ่ะโอเคฉันทำใจได้แต่มาให้เฉียดอีกแค่นิดเดียวเนาะ โอ้ หมดแรงหมดแรงหมุน อืม ไปไม่ถึง ไม้เจ็บปวดเสียดาย อืม อ่ะสวัสดีค่ะโอ้โหตายโดนโดนหนักมากเลยเนาะเพจ คนไม่ขึ้นเลยอ่ะ แย่นะแบบนี้แย่นะเธอ เออ แต่แปลกนะเวลาหวยไม่เข้านี่คนดูโอ้โหอลังการเจ็ดแปดพัน คนดูโอ้โหอลังการ แต่พอเวลาเลขฉันเข้าปังๆเนี่ย คนดูไม่ค่อยเห็นเพราะว่าโดนปิดกั้นอีตอนไม่เข้าเนี่ยโอ้โหเปิดกันมองเห็นดีจังเลย อืมใช่ไหม เอออีเวลาตอน ไม่เข้าดิโอ้โหเปิดการมองเห็นสนั่นอยากได้ลิปมันใช้ดีมากครับโอ้ขอบพระคุณมากค่ะ ลิปมันอ่าลิปสติก ลิปสติกมหารวย อ่า อยากได้คุณพี่สามารถพิมพ์รหัสได้เลยนะคะคอมเมนต์มาได้เลยว่าอ่าลอลิงหนึ่งลอลิงหนึ่งค่ะลอลิงหนึ่งลิปสติกมหารวย นะคะลิปสติกสายมูทุกแท่งทุกชิ้นผ่านการปลุกเสกเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อ่า คิดถึงเจค่ะขอบคุณมากค่ะลุ้นบนเธอลุ้นบนเธอฉันเชียร์บนอยู่ แท่งละหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าบาทจะส่งให้ฟรี แล้วก็ได้เข้ากลุ่ม vip ด้วยหนึ่งแท่งใช้ไปเถอะนาน แล้วก็จะบอกว่า มันไม่แพงเลยนะแม่ เพราะว่าหนึ่ง โอ้โห คือทำทุกชิ้นทุก ทุกตัวเลยคือทำออกมาด้วยความแบบทุ่มเทแล้วก็ ความลงตัวอ่ะแล้วก็เซรั่มสอเสือเจ็ดเก้าค่ะ เซรั่มโกล นะคะเซรั่มทองคำอ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวลุ้นบน ขอให้มาค่ะเจ เนี่ยเวลา โหเมื่อวานเมื่อวานจะบอกว่าเมื่อวานไม่ได้โพสให้หน้าเพจแต่ก็คือลงในกลุ่ม ตลอดนะคะเราลงในกลุ่มทุกวันอยู่แล้วนะคะแล้วก็ที่สาเหตุที่เมื่อวานที่ไม่ได้โพสต์ เอ่อเมื่อวานยุ่งแล้วก็พอจะโพสต์ก็อุ๊ยมันเลยเวลามา พิเศษ จะออกแล้วเราก็เลยไม่ได้โพสต์ นะคะ แต่เชื่อว่าหลายๆคนก็เห็นเพราะว่าในกลุ่มอ่าสมาชิกห้อง vip คือเยอะมาก เหตุ อ่า แต่เวลา เข้า ไม่มีไม่ค่อยมีใครเห็นเออแต่เวลาไม่เข้านี่เห็นกันทั่วประเทศนะคะ